มาดูเมื่อวานนี้ข่าวใหญ่อีกข่าวหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็ เป็นผลมาจากเรื่องของคดีที่ บริษัท True นะครับ True ID เนี่ยเขาเป็นโจทก์ฟ้อง อาจารย์พิรงรองรามสูตรซึ่งเป็นกรรมการกสทช.นะ ที่ไปออกจดหมายเตือนเกี่ยวกับ ที่ True ID มีโฆษณาอะไรเนี่ยนะครับก็กลายเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันอย่างมากเลยนะครับในแวดวงทั้งแวดวงสื่อทั้งวงหลายๆวงเลยนะว่า เรื่องนี้เป็นยังไงแต่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะเพราะว่าศาลมีคำพิพากษามาแล้วนะครับไปดูเนื้อข่าวกันก่อนก็แล้วกัน นะครับเมื่อวานนี้นะครับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางนะครับได้ นัดฟังคำพิพากษานะครับในคดีที่บริษัท True Digital Group จำกัดเป็นโจทก์ ฟ้อง ศาสตราจารย์กิตติคุณนะครับดร.พิรงรองรามสูตรคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทช.เป็นจำเลยเรื่องประเด็นก็คือฟ้องอาจารย์พิรงรองในฐานะว่าเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือ ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับ เอาคำพิพากษาก่อน นะคำพิพากษาเนี่ยศาลสั่งให้มีการ ให้อาจารย์พิรงรองเนี่ยนะครับถูกจำคุก2ปี นะ แล้วก็แต่ว่าตอนหลังเนี่ยได้ประกันตัวนะครับได้ประกันตัวไปตามข่าวบอกว่า 120,000 บาทนะครับวงเงิน 120,000 บาทพร้อมเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกประเทศ นะอันนี้เป็นคำพิพากษา นะในคำบรรยายของศาลเนี่ยนะครับคำพิพากษาฉบับเต็มเนี่ยนะครับก็ได้มีการเผยแพร่กันออกมาภายหลังเนี่ยนะครับจากศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางเนี่ย บอกว่าโจทก์ฟ้องว่าโจทก์ เป็นผู้ให้บริการแอปพลิเคชัน True ID ประเภท Over the Top หรือว่า OTT ผ่านอินเทอร์เน็ตสาธารณะ ที่ไม่มีการบริหารจัดการโครงข่ายเป็นการเฉพาะซึ่งกสทช.ไม่เคยกำหนดให้ผู้บริการแอปพลิเคชันหรือแพลตฟอร์มดังกล่าวต้องขอรับใบอนุญาตจากกสทช.ส่วนจำเลยเป็นกรรมการในกสทช.และได้รับแต่งตั้งให้เป็นประธานอนุกรรมการพิจารณาอนุญาตด้านกิจการโทรทัศน์ ได้ใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบ โดยกระทำการเร่งรัดสั่งการหรือดำเนินการให้สำนักงานกสทช.เนี่ยทำหนังสือแจ้งไปยังผู้ให้บริการ ประกอบกิจการกระจายเสียงหรือโทรทัศน์ในนามของสำนักงานกสทช.หลังจากที่มีการประชุมคณะกรรมการทันทีโดยที่กสทช.เนี่ยยังไม่ได้มีการพิจารณาหรือว่ามีมติหรือมีคำสั่งในเรื่องนี้ นะ โดย ในรายละเอียดของคำพิพากษาเนี่ยนะครับได้ระบุว่า จำเลยเนี่ยได้กล่าวในที่ประชุมคณะอนุกรรมการเมื่อครั้งที่ 3 2/2566 วันที่ 16 กุมภาพันธ์ ปี 66 ซึ่ง การกล่าวในที่ประชุมนั้นแสดงให้เห็นถึงเจตนาที่จะล้มกิจการของโจทก์ โดยกล่าวทำนองว่าวิธีการที่เราจะจัดการเรื่องนี้ ไม่ได้ไปทำที่โจทก์โดยตรงแต่ไปทำที่ช่องรายการที่รับใบอนุญาตจากกสทช.เป็นการใช้วิธีตลบหลัง โดยในที่ประชุมมีผู้เข้าร่วมประชุมไม่เห็นด้วยกับวิธีการของจำเลยเนื่องจากเป็นการกระทำ เฉพาะการให้บริการแอปพลิเคชัน True ID ของโจทก์ แต่จำเลยเนี่ย พยายามโน้มน้าวและรวบรัดการพิจารณาและก่อนจบการประชุมของคณะอนุกรรมการจำเลยให้เตรียมความพร้อมที่จะล้มหรือระงับการให้บริการแอปพลิเคชัน True ID ของโจทก์โดยใช้คำพูดว่าต้องเตรียมตัวจะล้มยักษ์ ต่อมาจำเลยได้ให้สำนักงานกสทช.แจ้งไปยังผู้ได้รับอนุญาตประกอบกิจการ ทุกราย ทราบเกี่ยวกับการให้บริการแอปพลิเคชัน True ID ของโจทก์เพียงรายเดียวว่ายังไม่ได้เป็นผู้รับอนุญาต ประกอบกิจการกระจายเสียงโทรทัศน์และยังไม่ได้ ประสงค์แสดงความประสงค์ขอรับใบอนุญาตตามขอบเขตการได้รับบริการประเภทโครงข่าย IPTV ซึ่งการกระทำของจำเลยดังกล่าวเนี่ยทำให้ผู้ที่รับหนังสือแจ้งของจำเลยมีความเข้าใจว่าโจทก์จงใจกระทำผิดกฎหมาย ไม่แสดงความประสงค์ขอรับใบอนุญาตทั้งที่จำเลยทราบข้อเท็จจริงว่าการให้บริการแพลตฟอร์ม OTT ในรูปแบบแอปพลิเคชัน True ID กสทช.ยังมิได้กำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการอนุญาตให้บริการโครงข่ายกระจายเสียงโทรทัศน์ เป็นการเจตนาหรือ เป็นการเจตนาปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่โจทก์อันเป็นการกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 ซึ่ง ศาลก็พิเคราะห์แล้วเห็นว่าโจทก์เนี่ยเป็นผู้ให้บริการ แอปพลิเคชัน True ID มาตั้งแต่ปี 59 จนถึงปัจจุบันและแอปพลิเคชันนี้เป็นการให้บริการผ่านอินเทอร์เน็ตสาธารณะหรือว่า OTT เป็นการ ให้บริการผ่านอินเทอร์เน็ต ของผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตทั่วไปซึ่งกสทช.เนี่ยไม่เคยกำหนด ให้ผู้บริการแอปพลิเคชันหรือแพลตฟอร์มดังกล่าวต้องมาขอรับใบอนุญาตแต่อย่างใดนะครับ คือประเด็นก็คือศาลชี้ว่าที่โจทก์มาฟ้องเนี่ยหนึ่งเนี่ย กฎหมายไม่ได้ให้อำนาจจำเลยในการที่จะ ไปสั่งหรือไปทำอะไรกับโจทก์เพราะว่า ไอ้การให้บริการในระบบ OTT ซึ่งไม่ใช่เป็นระบบโครงข่ายเนี่ยนะสื่อโดยใช้อินเทอร์เน็ตทั่วไปเนี่ยมันยังไม่อยู่ในบังคับของระเบียบของกสทช.เพราะฉะนั้นจำเลยคืออาจารย์พิรงรองเนี่ยไม่มีสิทธิ์หรือไม่มีอำนาจมันการใช้การ ให้สำนักงานกสทช.เนี่ยนะครับออกหนังสือเตือนนะแจ้งไปเนี่ยแล้วก็ส่งไปให้ผู้ให้บริการรายอื่นแล้วก็มีเนื้อหาบอกว่า True ID เนี่ยนะครับยังไม่ได้มาขอ ใบอนุญาตอะไรต่างๆเนี่ย เหมือนกับ เป็นการใช้อำนาจเกินขอบเขตของโจทก์ของจำเลย นะแล้วก็อ้างถึงคำพูดในที่ประชุมคณะอนุกรรมการซึ่งอาจารย์พิรงรองเนี่ยเป็นประธานด้วยมันก็มีประโยคว่าจะต้องตีตลบหลังล้มยักษ์อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็เลยเป็นที่มาของคำพิพากษาด้วยส่วนหนึ่งนะครับ
ซึ่งหลังจากมีคำพิพากษาเนี่ยนะคะ จริงๆข่าวนี้ในโซเชียลเนี่ยก็เกาะติดกันมาวันสองวันก่อนที่จะมีคำพิพากษาแล้วล่ะ เพราะเขาก็บอกว่ามันเป็นการสู้กัน ระหว่างทุนใหญ่ กับคนที่ทำหน้าที่ในการกำกับตรวจสอบ
อืม
คือเขาก็มองว่าอาจารย์พิรงรองเนี่ย มีหน้าที่ในการกำกับตรวจสอบ แล้วถ้าหากว่าการกำกับตรวจสอบนั้นผิด แล้วคนที่มีหน้าที่ในการตรวจสอบนั้นจะทำหน้าที่ต่อไปได้อย่างไร คือในมุมมองของสังคม ซึ่งตอนนี้ผุด #Save พิรงรองเนี่ยเขามองในกรณีแบบนี้กัน แต่ถ้าหากว่าเอาละเราไปมองในคำพิพากษาเนี่ยศาลก็มีเหตุและผลของศาลที่มีคำพิพากษาแบบนี้ ว่าในกฎระเบียบยังไม่ได้มีการที่จะได้ ไปอะไรอะคะ ไปครอบคลุมถึงเรื่องแอปพลิเคชัน
อืม
ศาลก็มองแบบนั้นนะคะ แต่ทีนี้ในมุมมองของสังคมแล้วกัน มา ดูอารมณ์ของสังคม หลังจากที่ศาลมีคำพิพากษาจำคุกอาจารย์พิรงรอง 2 ปีไม่รอลงอาญาเนี่ยนะคะ โอ้ปรากฏว่า แฮชแท็ก save พิรงรอง ก็ผุดขึ้นมา แล้วก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมาย ในโลกโซเชียลนะคะ เช่น ไม่ควรมีใครต้องโดนฟ้องแค่เพราะปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองที่ต้องการปกป้องคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ แล้วก็หลายคนก็แบบว่า ส่งกำลังใจให้กับอาจารย์ เพราะมองว่าเอาล่ะสิ่งที่อาจารย์ทำเขาก็มองว่าสิ่งที่อาจารย์ทำเป็นการปกป้องคุ้มครองผู้บริโภค พอย้อนกลับไปนิดเดียวนะคะ ย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้น ของเรื่องนี้เนี่ย คือประเด็นก็คือว่าไอ้กฎ must carry ของกสทช.เนี่ย มันกำหนดให้ผู้ให้บริการโครงข่ายโทรทัศน์ ต้องเผยแพร่ช่องทีวีดิจิทัลโดยไม่มีการแทรกโฆษณา หรือเปลี่ยนแปลงเนื้อหา และจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้มันเกิดจากการที่ผู้บริโภคไปร้องเรียนกสทช.ว่าแอปพลิเคชัน True ID มีการแทรกโฆษณาในช่องฟรีทีวี คือในแอปเขามีการ เอาช่องฟรี
ไปเกี่ยวสัญญาณมา
ช่องเอาช่องถูกเอาช่องไปออกอากาศในแอปด้วย
เออ
นะคะแต่กฎ must carry เนี่ยมันครอบคลุมเฉพาะกรณีของทีวีอย่างเดียว แต่การร้องเรียนเนี่ยมันร้องแอปพลิเคชัน
อืม
นะ
อืม
ทีนี้สำนักงานกสทช.ก็เลยมีหนังสือแจ้งเตือนไปยัง True ให้ตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎ must carry ขณะที่ True Digital ก็ตีความว่าการกระทำเนี้ยมันส่งผลกับธุรกิจของเขา แล้วก็เลยนำไปสู่การฟ้องร้องอาจารย์พิรงรอง
อืม
แล้วก็อย่างที่พี่กองเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่แหละค่ะว่าศาลก็เลยมองว่า เรื่องเนี้ยมันไม่ครอบคลุม กฎของกสทช.มันไม่ครอบคลุมไปถึงแอปพลิเคชันด้วย นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดความ
อืม
จะเรียกว่ายังไงดีอ่ะ มันก็คือจะว่าไปแล้วเนี่ยศาลท่านก็พิจารณาไปตามหลักเกณฑ์กฎหมายหลักฐานต่างๆที่ฝั่งโจทก์ก็คือฝั่ง True เขาบอกว่า กสทช.ไม่ได้ครอบคลุมไปถึงแอปพลิเคชันนะเพราะฉะนั้นคุณจะมีคำสั่งแบบนี้กับทางแอปพลิเคชันได้อย่างไรแล้วก็มีการไปยกเอาในการประชุมว่ามีความพยายามในการที่จะ มีคำพูดบางคำหรือมีพฤติการอะไรบางอย่างมันก็เลยนำไปสู่การพิพากษาไปตามพยานหลักฐานนั้นๆนะคะแต่อารมณ์ของสังคมมองว่าสิ่งที่อาจารย์ทำคือการทำตามหน้าที่ในการปกป้องผู้บริโภคนะคะจึงมีการเคลื่อนไหวค่อนข้างมากเมื่อวานนี้ในหลายๆสื่อหลายๆช่องทางเลยทีเดียวนะคะ
อืม อืม ครับ ไอ้นิดหนึ่งนะไอ้กฎ must have must carry อะไรเนี่ยเราจะได้ยินกันช่วงไอ้เนี่ยนะใช่ไหมคุณหญิงถ่ายทอดสดฟุตบอลน่ะฟุตบอลโลกฟุตบอลยูโรอะไรต่างๆเนี่ยนะอย่าง คราวละฟุตบอลโลกคราวล่าสุดที่มันเป็นปัญหาคือคนก็วิจารณ์เยอะว่าเอ๊ะไอ้กฎเนี่ยนะ บางทีมันก็สร้างปัญหาให้กับภาคธุรกิจคือเราคนดูอะเราไม่ได้ซีเรียสอะไรหมายถึงว่าเราไม่ได้เสียตังค์ถูกไหมเออก็ดีเรามีฟุตบอลโลกดูแต่ว่าด้านหนึ่งเนี่ยมันทำให้ไอ้ผู้ประกอบการเนี่ยนะเขาก็ถามว่าเอ๊ะแล้วเขาจะเอารายได้จากไหนอะไรแบบเนี้ย นะเขาจะเอารายได้จากไหนเพราะว่าห้ามโฆษณาแล้วก็ จะต้องเป็นคือกฎเนี่ยเขาที่มาที่ไปคือเพื่อต้องการ
ต้องให้ชมฟรีต้องให้ดูฟรี
ความเท่าเทียมอะนะให้คนที่อยู่ทุกที่สามารถเข้าถึงการแข่งขันกีฬาดีๆได้ซึ่งมองว่าการดูกีฬาดีๆมันเป็นประโยชน์
ค่ะ
ฟุตบอลโลกฟุตบอลยูโรเอเชียนเกม เอเชียนพาราเกมโอลิมปิกอะไรต่างๆเหล่าเนี้ยก็เป็นหน้าที่ของ ผู้ได้รับใบอนุญาตนะที่จะต้องไปไอ้นี่นะทีนี้เวลาปัญหาคือ ไอ้การแข่งขันฟุตบอลแบบระดับโลกหรือกีฬาระดับโลกเนี่ยมันมีค่าลิขสิทธิ์อะนะเออส่วนหนึ่งเนี่ยไอ้พวกนักข่าวกีฬาเขาก็พูดวิเคราะห์ให้ฟังว่า อันเนี้ยมันเลยเป็นอำนาจต่อรองของไอ้เจ้าของลิขสิทธิ์เขาก็มาโก่งราคาเราไง เพราะยังไงเราต้องเอาอะ เอออันนี้ส่วนหนึ่งนะทีนี้ไอ้ must carry ก็คือ คุณไป เผยแพร่แล้วปุ๊บเนี่ยนะ คุณก็จะต้องห้ามโฆษณา นะเออทีนี้มันพอมันมีช่องว่างของกฎหมายโอเคห้ามโฆษณาผ่านทีวีใช่ไหม แต่ว่า ไอ้แอปพลิเคชันที่ดูทางมือถือเนี่ยใช้เครือข่ายอินเทอร์เน็ตเนี่ยซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับโครงข่ายของทีวีดิจิตอลเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในบังคับของไอ้ระเบียบนี้ไง มันก็เลยเป็นช่องว่างให้ เอกชนเขาก็บอกเอองั้นก็หารายได้ตรงนี้ได้สิกฎหมายมันยังไม่ครอบคลุม นะก็มีคนไปร้อง เฮ้ยแบบนี้อ้าวทำไมไอ้เจ้านี้มันโฆษณาวะอะไรประมาณอย่างนั้นนะก็เลยสู่เข้าที่ประชุมกสทชกันอาจารย์พิรงรองก็ประชุมแล้วก็มีเอกสารออกไปอย่างที่คุณหนิงสรุปให้ฟังนั่นแหละนะ
ค่ะ
อืม
คือ เอฟเฟกต์ของการตัดสินคดีของอาจารย์พิรงรองเนี่ยสร้างแรงกระเพื่อมมากเลยนะคะ นอกจากในกระแสของสังคมเมื่อวานนี้แล้วเนี่ย
อืม
คณะนิเทศศาสตร์หรือคณะที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารมวลชนหลายคณะหลายมหาวิทยาลัยขออภัยไม่ใช่หลายคณะหลายมหาวิทยาลัยก็ออกแถลงการแสดงจุดยืน สนับสนุนการทำหน้าที่ของอาจารย์พิรงรองนะคะอย่างเช่นยกตัวอย่างนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะก็แสดงจุดยืนสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของอาจารย์ ในการ ยึดมั่นในหลักการปกป้องผลประโยชน์สูงสุดของสาธารณะแล้วก็เขาจะมีการจัดเสวนาในวันนี้ด้วยนะคะหัวข้อพิรงรองเอฟเฟกต์ ทิศทางกำกับดูแลและคุ้มครองผู้บริโภคสื่อต่อจากนี้ ที่คณะนิเทศจุฬา ตอน 10 โมงเช้าคือเรียกว่าเป็น กิจกรรมเสวนาที่เกิดขึ้นแบบ เร่งด่วนเลยนะคะเพราะว่ากระแสของเรื่องอาจารย์พิรงรองเนี่ยค่อนข้างแรงมากๆเลยนะคะในสังคมในขณะนี้
อืม
และเนี่ยแหละคนก็เหมือนตั้งคำถามว่าแล้วแบบนี้ไม่ใช่เฉพาะกสทช.นะ
อานะครับ
แล้วแบบเนี้ยการตรวจสอบขององค์กรต่างๆ
อืม
จะต้องมีความเกรงกลัวกังวลอะไรหรือไม่อย่างไรถ้าหากว่าโดนฟ้องแล้วแพ้อะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้สังคมก็มองกันไปในจุดที่มันกว้างมากกว่านั้นนะคะแต่ก็ถ้าหากว่า
อืมๆ ครับ คือมันมีทั้งมุมข้อกฎหมาย แล้วก็มุมเรื่องของไอ้เรื่องสิทธิอะไรต่างๆนะข้อกฎหมายก็คือ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องเนี้ยนะก็ต้องดูรายละเอียดในคำพิพากษาของศาลว่าอย่างงี้ๆนะ
อืม
หรือ
ใช่
ในมุมของการตรวจสอบนะถ้าแบบนี้อีกหน่อยจะมีใครกล้าตรวจสอบก็เขาก็มองกันหลายมุม นะ
ค่ะคืออย่าด่าศาลเอาอย่างงี้ดีกว่า <chuckles> อย่าด่าศาล
เออต้องระวังระวังระวังอันนี้นะ
เพราะว่าอันนี้ต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่าคือเราก็ต้องเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็แล้วแต่นะ ทุกๆเรื่องเราต้องเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมของบ้านเราแล้วศาลถ้าไปอ่านคำพิพากษาอย่างละเอียดเนี่ยศาลท่านก็พิจารณาภายใต้กฎหมายภายใต้ข้อบังคับกฎระเบียบอะไรต่างๆที่บ้านเรามีอยู่ในขณะนี้แต่ส่วนมันจะมีช่องว่างหรืออะไรยังไงในข้อกฎหมายอันนั้นในกฎระเบียบเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องมีการไปปรับปรุงกันต่อไปแต่ศาลท่านก็พิจารณาภายใต้
อืม อืม
ภายใต้สิ่งที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้นะคะเพราะฉะนั้น
อืม ครับก็แน่นอนนะก็คนในแวดวงสื่อเนี่ย
อาจจะ ไม่ถูกใจแต่อย่าด่านะ
ก็ เอ
<chuckles>
อๆ คือ ศาลเนี่ย เคยมีคำชี้แจงนะเคยมีแบบผู้ใหญ่ในศาลเขาชี้แจงศาลเนี่ยหมายถึงว่าถ้าใช้หลักวิชาการเนี่ย วิพากษ์วิจารณ์ในหลักวิชาการเนี่ยได้นะ เออได้ว่าในหลักการเป็นอย่างงี้กฎหมายข้อนั้นเป็นอย่างงั้นคือที่เตือนคือผมก็เตือนตัวเองด้วยระมัดระวังบางทีเดี๋ยวไปพลั้งพลาดเราอาจจะมีความคิดเห็น ในเรื่องเนี้ยแบบใดแบบหนึ่ง นะแต่เวลาการนำเสนอนี่ก็ต้องรอบคอบนิดหนึ่งนะครับ ระมัดระวังนิดหนึ่งคือโอเคเราเห็นกระแสสังคมเนี่ย เพราะอาจารย์พิรงรองก็ลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะอยู่ในคนในแวดวงสื่อเนี่ยนะ ก็มีผลงานมีอะไรแต่ว่าตรงนี้มันก็คนละส่วนกับเรื่องของคดีความนะ ส่วนใครจะไปอะไรใครก็ว่ากันไปนะครับเราก็นำเสนอไปตามเนื้อผ้า นะ อ่ะมาดู เรื่องปปชกันหน่อยปปชนะครับหลังจากที่ได้ประธานคนใหม่เนี่ย ทีนี้ มันมีประเด็นนิดนึงนะคุณหนิงเนื่องจากว่า ประธานปปชคนใหม่เนี่ย นะเคยมีข่าวว่า เป็นคู่กรณีใช่ไหมกับบิ๊กโจ๊กอะนะ คือปปชประธานปปชคนใหม่คือนายสุชาติตระกูลเกษมสุขเนี่ยนะครับซึ่งได้รับเลือกจากที่ประชุมคณะกรรมการปปช ให้เป็นประธานเนี่ย นะ แล้วก็ มีประเด็นเรื่องที่เคยเป็นคู่กรณีกับบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน ตรงนี้และบิ๊กโจ๊กเองก็ มีเรื่องอยู่ในปปชด้วยเนี่ยนะก็เลยกลายเป็นประเด็นตั้งคำถามเอ๊ะแล้วแบบนี้เนี่ยนะมันจะมีปัญหาไหมในการทำหน้าที่ประธานปปชนะ เมื่อวานนี้ทางเลขาธิการคณะกรรมการปปชนะครับนายสาโรจน์พึงรำพันธ์ ก็พูดถึงเรื่องนี้ นะครับ บอกว่า กรณีที่นายสุชาติเนี่ยนะครับเคยมี กรณีกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานอันนี้นักข่าวถามมานะอดีตรองผบตร พอมาทำหน้าที่เป็นประธานปปชเนี่ยจะกลายเป็นข้อครหาหรือไม่ นะ นายสาโรจน์ก็บอกว่าไม่มีประเด็นอะไรเป็นเรื่องปกติทุกคนก็จะโดนร้องเรียนกล่าวหา ส่วนตัวเองก็โดนหมายถึงตัวนายสาโรจน์เองบอกผมก็โดนเหมือนกันก็ถูกร้องเรียนก็เป็นเรื่องปกติแต่เมื่อยังไม่มีการพิพากษาของศาลก็ไม่ถือว่าเป็นผู้ที่กระทำความผิด อันนี้เป็นไปตามหลักสำคัญของกฎหมายรัฐธรรมนูญนะแกก็ตอบแค่นี้นะครับ
เมื่อวานมีความคืบหน้าแล้ว แคนดิเดตประธานบอร์ดแบงก์ชาติ กระทรวงการคลังส่งชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ทางคุณลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังนะคะ เปิดเผยว่ากระทรวงการคลังได้ ส่งรายชื่อ แคนดิเดตประธานบอร์ดแบงก์ชาติให้กับคณะกรรมการสรรหาชุดอาจารย์สถิตลิ่มพงษ์พันธ์เรียบร้อยแล้วนะคะ แหล่งข่าวบอกว่ากระทรวงการคลังเสนอชื่อคุณสมชัยสัจพงศ์ค่ะ อดีตปลัดกระทรวงการคลัง ขณะที่แบงก์ชาติเสนอชื่ออาจารย์สุรพลนิติไกรพจน์ ศาสตราจารย์ประจำสาขากฎหมายมหาชนคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คนเดียวนะคะ แหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังบอกว่าทางแบงก์ชาติได้ตัดชื่อของคุณกุลิศสมบัติสิริ อดีตปลัดกระทรวงพลังงานออกไป เพราะว่าคุณกุลิศเนี่ยเคยดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาของนายกเศรษฐา ซึ่งอาจทำให้ขาดคุณสมบัติเช่นเดียวกันกับกรณีของคุณโต้งกิติรัตน์ ณ ระนองนะคะ เพราะฉะนั้น ตอนนี้แคนดิเดตมี2คนก็คือ คุณสมชัยสัจพงศ์แล้วก็อาจารย์สุรพลนิติไกรพจน์ค่ะ
ทีนี้ดูนะครับว่าจะออกมาเป็นใครนะครับ